สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาถึงคิวของ อี พี สี่ นะคะ เทคนิคในการทำข้อสอบ โอ เน็ต นะคะของ สทศ นะคะ โจทย์ข้อสอบเกี่ยวกับ intonation ค่ะ intonation คืออะไร intonation ถ้าเรามองเห็นนะคะตัวหนังสือที่สะกดมันจะมีคำว่า T O N นะคะ จริงๆนั่นก็คือโทนเสียงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสอบโจทย์ข้อสอบประเภทนี้ก็คือจะเช็คเราว่าเราเข้าใจโทนเสียงในการออกเสียงของประโยคแต่ละชนิดหรือไม่นะคะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะ ว่าหน้าตาข้อสอบนะคะเขาถามเขาทดสอบเราหน้าตามันเป็นยังไงนะคะครูเอามาจากปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ข้อ สิบห้า ค่ะ Which question has a different intonation from the others? อ่ะ intonation ก็คือโทนเสียงนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า question ก็คือนะคะประโยคคำถามข้างล่างเนี่ยนะคะ ประโยคไหน different different ก็คืออะไรคะ แตกต่างนะคะ different ก็คือแตกต่าง ฉะนั้นเขาถามว่า โทนเสียงอะไรที่แตกต่างนะคะ ทั้งหมดนี้มีอะไรที่แตกต่าง ไม่เข้าพวกพูดง่ายๆไม่เข้าพวกนะคะ ทีนี้ถ้าเรามองไปข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ย ทุกคนถ้าเกิดว่าใช้เซนส์ในการในการใช้เขาเรียกใช้เซนส์ในการเลือกคำตอบเนี่ย ทุกคนก็จะโอกาสผิดพลาดก็จะมีสูงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนอาจจะบอกอ่าข้อหนึ่ง is it okay อ่ะบางคนก็อาจจะออกเสียงว่า is it okay แล้วมันก็คือทำให้ what is it what is it อะไรเงี้ยคือแบบทุกคนก็จะเพี้ยนถูกไหมคะ มันก็จะไม่ชัดเจน ทีนี้ครูก็จะมีเทคนิคค่ะ เป็นเทคนิคที่ง่ายมากนะคะ คือแทบไม่ต้องออกเสียงเลย แค่ดูลักษณะประโยคว่าเป็นประโยคชนิดไหน เราก็จะตอบถูกแล้วล่ะค่ะ ทุกคนมาดูนะคะว่ามีเทคนิคอะไรนะคะในการทำโจทย์ประเภทนี้นะคะ ก็คือมันเป็นประโยคคำถามถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคคำถามเราจะมีสองประเภทค่ะนะคะ ประโยคคำถามปยคำถามนะคะ จะมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งนะคะ เรียกว่า yes no question yes no question ก็คืออะไร ก็คือคำถามที่ต้องการคำตอบว่า yes หรือ no แค่นั้นนะคะ ไม่ได้ต้องการรายละเอียดมากมายนะคะ กับประโยคคำถามประเภทที่สองค่ะ เรียกว่า ดับเบิลยู เอช question ดับเบิลยู เอช question ก็คือคำถามที่ต้องการเนื้อหาคำตอบ detail ไม่ใช่แค่ yes หรือ no ต้องการรายละเอียดนะคะ ก็คือถ้าดูเอาง่ายๆเนี่ย yes no เนี่ยมันจะมีการใช้ verb ช่วยข้างหน้า ซึ่งมันก็จะเยอะมากใช่ไหมคะ มีทั้ง verb to be verb to have verb to do verb to อะไร modal verb อะไรเยอะแยะ ครูให้จำหลักนี้ค่ะ ดับเบิลยู เอช มันมีน้อยเพราะฉะนั้นเราจำ ดับเบิลยู เอช เป็นหลัก ดับเบิลยู เอช ก็เช่นพวกอ่าอะไรคะ what when where why how อะไรพวกนี้นะคะ how นี่ก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่ม ดับเบิลยู เอช นั้นกลุ่มพวกนี้มันเห็นชัดนะคะ ในขณะที่นักเรียนบางคนเนี่ย yes no question แล้วครูบอกมันต้องขึ้นต้นด้วย verb ช่วยเนี่ย บางคนจะไม่รู้นะคะ ในเมื่อบางคนไม่รู้เนี่ย ให้มาจำที่ ดับเบิลยู เอช question จะง่ายกว่านะคะอ่าเพราะฉะนั้นเรามาปัดปัดดูที่โจทย์ไม่ใช่ดูที่โจทย์ดูที่ตัวเลือกเลยค่ะ ดับเบิลยู เอช มีอันไหนคะ มีอันนี้อันเดียวเห็นไหมคะ ที่เหลือใช่ ดับเบิลยู เอช ไหมอ่ะ ไม่ใช่เลย ถูกไหมคะ ถูกไหมคะอ่าทีนี้ครูก็จะบอกต่อว่าถ้า yes no question นะคะ yes no question ท้ายเสียงมันจะขึ้นเสียงสูงค่ะนะคะ is it okay นะคะ ส่วน ดับเบิลยู เอช ค่ะท้ายเสียงนะคะ มันจะลงต่ำเช่น what is it เห็นไหมคะ what is it what's your name อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ what is it เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเนี่ยมีแค่ ดับเบิลยู เอช question เท่านั้นที่เป็นเสียงลง นอกนั้นเสียงท้ายเสียงขึ้นสูงหมดเลย ท้ายเสียงขึ้นสูงหมดเลย เพราะฉะนั้นโจทย์เขาพูดว่าอะไรคะ ประโยคคำถามไหน มีโทนเสียงที่แตกต่างไม่เข้าพวกกับคนอื่น เพราะฉะนั้นอ่าก็คือข้อ สอง นั่นเองคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ที่ไม่เข้าพวกนะคะอ่ะค่ะอ่าเราไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปคืออะไร ข้อต่อไปครูดึงมาจากปี สองห้าหกสอง นะคะ ข้อ สิบสอง ก็คือ which question has a different intonation from the others เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ different อีกแล้ว ก็คือแตกต่างนะคะ ก็คืออะไรไม่เข้าพวกอ่าสังเกตไหมอะไรไม่เข้าพวกตะกี้ครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมว่าประโยคแบ่งออกเป็นสองประเภท yes no question กับ ดับเบิลยู เอช yes no question เนี่ยก็คือคำที่เป็น verb ช่วยอยู่ข้างหน้า ดับเบิลยู เอช ก็คือ ดับเบิลยู เอช อยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราดูให้ไวค่ะอ่า how อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะ how ก็ถือว่าเป็น ดับเบิลยู เอช question นะคะ ดับเบิลยู เอช question how many ก็คือ ดับเบิลยู เอช question งั้นอันนี้ have คือ verb ช่วยค่ะงั้นอะไรที่แตกต่างคะ อันเนี้ย อันเนี้ยเหมือนกันถูกไหมคะงั้นอันนี้คือไม่เข้าพวกค่ะ ง่ายๆเลย เห็นไหมไม่ต้องอ่านโจทย์เลยใช่ไหมคะ ถ้าใช้เทคนิคของครูนี้แล้ว เราไม่ต้องอ่านโจทย์เราก็ตอบได้นะคะ มันมีหลักการประมาณนี้นะคะ โอเค ข้อถัดมาเป็นข้อ สิบเอ็ด ของปี สองห้าหกสาม Which question has a different intonation อีกแล้ว เห็นไหมอันนี้โจทย์สั้นไม่ยาวเหมือนตะกี้นี้อ่าเพราะฉะนั้นอะไรคะ verb ช่วยก็คือ yes no question ถูกไหม แต่ถ้าใครไม่รู้ให้ดูที่ ดับเบิลยู เอช นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดู ดับเบิลยู เอช ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามันมีพวกที่แตกต่างกัน นะคะ แยกออกมาอ่ามีอันไหนที่เป็น W H คะนี่ข้อนี้เองไหมอันอื่น may verb ช่วย should verb ช่วย do verb ช่วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่เหมือนชาวบ้านเป็น W H question เพราะฉะนั้นโทนเสียง intonation ก็คือโทนเสียงแตกต่างไม่เข้าพวกกับคนอื่น ก็คือ choice ที่ สาม นั่นเอง ง่ายไหมไวด้วยนะ ใช่ไหมคะ เราใช้เทคนิคเราไม่ต้องมานั่งเดา may I may I keep the ticket should I keep the ticket อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบเพี้ยนเพี้ยนกันไปนะคะ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นการออกโทนเสียงของของของเจ้าของภาษาบางทีเขายังมีขึ้นลงแตกต่างกันจากอารมณ์ในการสื่อสารอารมณ์ในการพูดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แค่โทนเสียงเดียวแล้วเราไปใช้โทนเสียงเดียวเนี่ยมันไล่ทุกอันเนี่ยเราก็จะสับสนนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้เทคนิคเลยค่ะนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของภาษาเขามีเทคนิคให้ใช้เราก็ใช้เทคนิคมาจับค่ะนะคะ ข้อต่อไปคือข้อ สิบเก้า ค่ะ ครูคัดมาจากปีข้อสอบปี สองห้าหกสี่ นะคะ Which question has a different intonation อ่าเหมือนเดิมคำถามก็คือโทนเสียงอันไหนที่แตกต่างนะคะ ไม่เข้าพวกอ่าทีนี้มันดูเหมือนมาหลอกเราเนาะเห็น W W เฮ้ย W H question ทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะมาดูเลยค่ะ มีข้ออะไรคะ ข้อหนึ่ง W H นะคะ ข้อสองค่ะ W H นะคะ when where อันนี้ were นะคะ were คืออะไร verb to be เนาะ verb ช่วย เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่แตกต่างอ่ะ W H ก็คือ why when where why เพราะฉะนั้น were อีกแล้ว choice ที่ สาม อีกแล้วเป็น choice ที่ different intonation ก็คือแตกต่างกับชาวบ้านเขานะคะ เพราะอันนี้ท้ายเสียงมันจะต้องขึ้นเสียงสูงในขณะที่อันอื่นเสียงต่ำนะคะ โอเค หมดแล้วนะคะ ตัวอย่างคัดมาให้เห็นความแตกต่างมีแค่ประโยค สอง แบบเท่านั้นนะคะ ประโยคที่เป็น yes no question ก็คือขึ้นต้นด้วย verb ช่วยจะขึ้นเสียงสูงท้ายคำในขณะที่ W H question ประโยคที่ต้องการ detail ต้องการรายละเอียดนะคะ มันก็คือท้ายเสียงจะลงเสียงต่ำเพราะฉะนั้นดูที่โจทย์ค่ะว่าเขาให้อะไรมา แล้วหาว่าประโยคไหนแตกต่างกับชาวบ้าน โดยที่เราไม่ต้องออกเสียงของแต่ละข้อนะคะ เพราะเราเดี๋ยวเราจะสับสนเราออกผิด เพราะฉะนั้นใช้เทคนิคในการกฎเกณฑ์ของมันมาจับเลยค่ะนะคะ ก็จะง่ายขึ้น โอเคค่ะ วันนี้ก็คือคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ แล้วคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้เร่งติวสอบกันให้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีกันทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย